สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าเมื่อนี้ก็ พามาเลาะทงกันค่ะ มาตากแดดค่ะ ตากแดดวันละสิบห้านาทีค่ะ ฆ่าเชื้อ โอ้ลมพัดเย็นหนาเลย เอ้าแดดบดพอดีแบบนี้ บ่มีแดดเลยค่ะ แดดอันไปแล้วเลย เบิ่งต้นเขาต้นเขาลมพัด ลมเย็นเย็น ลมมันเย็นเลย ไปทางไหนบ่ได้ก็มาถงมาคังนี่ล่ะ ปลอดภัยไว้ก่อน อยู่กับต้นเขาก็คือสิบ่มีอัน เชื้อโควิดหรอกเนาะ คือสิบ่มาหรอกเนาะ บางคนว่าอัน มันบ่มาในอากาศบ่ว่าซั่น อากาศพัดมา ลม ลมพัดมา ที่ตลาดก็มี ที่ชุมชนก็มี ไปเจอกันอยู่หม่องคนหลายๆนี่มีเท่านะโอ้ เขาเพิ่นคืองามเลยอันนี้เขาอันนี้เพิ่น เพิ่นมีอัน น้ำยา จุลินทรีย์อย่าง ปุ๋ยจุลินทรีย์เนาะเพิ่นมา เพิ่นมาฉีดมาพ่นเพิ่นงามขนาดเลย ที่มีปุ๋ยจุลินทรีย์มาพ่น ข้าวงาม งามแต่หม่องนี้บ่หม่อง <laughs> หม่องคันนานี่ ข้างในหั่น ก็บ่งาม แต่ต้องเกี่ยวออกได้นี่งามแบบนี้ ถ้าไม่เกี่ยวออกแล้วมันจะสูงเกินไปแล้วมันจะล้ม เวลามันเป็นห่วงเป็นข้าวมามันจะผะมันจะแผะ มันจะล้มก่อนเดี๋ยวนี้ ต้องเกี่ยวใบออก แล้วก็ให้มันขึ้นมาใหม่มันจะ ต้นไม่สูงอันนี้ถ้าต้นสูงอย่างนี้เนี่ยมันจะล้มนี่ลมพัดแบบนี้หันล้มแน่นอน คุณเดี๋ยวลม พัดแน่นอนลมแบบลมพัด ตากแดดตักสิบห้านาที มาแล้วมาแล้วแดดมาแล้ว ตากแดดสิบห้านาทีก็ โอเค ผ่านพ้น ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดนี้ไปนะคะ ทุกคน คิดฮอดทุกคนนะคะ ไม่ได้เจอกันดนแล้วค่ะ ตลาดก็ยังบ่เปิดหรอกค่ะ โรงเรียนก็ยังบ่เปิดทีนี้มีคนเป็นบ้านไกลเรือนเคียงนี่ค่ะ จนรถอันรถพระโรงพยาบาลทางจังหวัดมารับเอา ไปตรวจ เพิ่นบ่ให้ไปหากันบัดนี้ อ้อมแอมแถวๆนี้นะ เพิ่นว่า อย่ามาเด้อเพิ่นว่าอย่าเข้ามาบ้านตาข่อยเด้อเพิ่นว่า บ้านตาข่อยเป็นโควิดได้เพิ่นว่าเอา ไปหากันก็บ่ได้ ได้แต่โทรหากันผู้ใดก็ดี ส่งเสบียงให้กันก็ไม่ได้ ได้แต่โทรหากัน แต่ก่อนเนี่ยเอาของไปฝากกันเนาะ วันนี้ไปหากันบ่ได้แบบนี้ ผู้ใดอยากเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานก็เฮาบ่ได้ไปหากันแล้วไปหากันว่าย้านบ่ปลอดภัยนี่แล้ว เยี่ยมลูกเยี่ยมหลานเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ก็ดี ข้ามบ้านข้ามจังหวัดบ่ได้ โทรคุยกันเอา อันนี้นะเพิ่นว่าว่า สิบ่ได้อันคุยกันสิบ่ได้อยู่ สิบ่ได้เผาผีกันหั้นนะ เพิ่นว่าให้คนเป็นฝังคนเป็น ให้คนตายฝังคนตายว่าซั่น นี่คือกันแล้วนี่ บ่ได้ไปเผาผีกันละ คันไปผัดติด มีโรคภัยไข้เจ็บมาเลยผู้ใดไปก็ดี ขนาดย่าก็ยังไม่ไปได้ไปเผาผีกันเลย ต่อไปนี้จะไม่มี คนเดินถนนแล้วว่าซั่น ถนนก็จะไม่มีคนเดิน ข้าวก็จะไม่มีคนกิน บ้านก็จะไม่มีคนอยู่ มันถึงยุคนี้แล้วบ่ ยุคล้างอันโลกแล้วบ่นี่ มันสิล้างโลกแล้วบ่ ลางลางที่ลางบ่อนก็ไฟไหม้ น้ำท่วม แผ่นดินไหว โจรผู้ร้ายอันธพาลโอ้หลายอย่าง มีแต่แนวอัน เครียดเครียดตึงเครียดขนาด ทีนี้ก็มา หาเลาะเบิ่งต้นหญ้าต้นข้าว ต้นไม้ต้นตอก จังบ่เครียดซีเรียสเนาะ เบิ่งไร่เบิ่งนาเบิ่งทุ่ง เบิ่งคัง อืม ตากแดดแล้ว นานแล้ว ตายไปแล้วล่ะ เพราะว่ามันอยู่ในอากาศสามชั่วโมงพอได้เชื้อ ถ้าอากาศชื้นนะเชื้อโควิดนะสัระยะห่างเนี่ยแปดเมตร ให้อยู่ห่างกันแปดเมตร จะอยู่ในอากาศประมาณสามชั่วโมง ทีนี้ก็หลีกเลี่ยงที่ชุมนุมที่ชุมชน ด้วยนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ กินน้ำมะนาวใส่น้ำอุ่น ต้มขิง ต้มข่ากระชาย ให้ทำให้ตัวเอง รอดพ้นผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนน่ะ ดูแลตัวเองให้มากๆ ดูแลตัวเองให้ดีๆด้วยนะคะ ขึ้นฮอตแล้วก็เป็นห่วงทุกคนนะคะ อันนี้ บรรยากาศ ฝนทำท่าจะตกอีกแล้ว มันคงสิบ่มานำอันอากาศแล้วเนาะ เชื้อโควิดก็ดี เพราะว่าบ่ได้ไปในที่ชุมนุมชนเด้ อยู่กลางทุ่งกลางป่าสิก็ดี ก็สิมาอยู่บ่ อันนี้สวยๆ โอ้ เพิ่นเอามาแซมบ่เนี่ย เขียว เขียวงามตามท้องเรื่อง อันที่มันเหลืองๆเนี่ยมันอันเพิ่นหว่านเอาเนี่ย มันถี่ไป ถี่เกินไปมันก็เลยบ่งาม อันนี้เพิ่นเอามาหว่าน เอามาดำ มันก็เลยงาม เป็นต้นเป็นกอแล้ว อันนี้คงจะบ่ล้มดอก ประมาณ เพียงเอว เพียงเอิก อันนี้บ่ล้มอันนี้ แต่ถ้าถึงคอถึงหัวแล้ว โอ้ยล้มแน่นอน โอ้ ว่าแต่เบิ่งอันเข่าไหลตกคะนาได้เนี่ย เนี่ยตกคะนาได้เนี่ย โอ้ ตากแดดพอแล้ว ทีนี้ก็ สิกลับก่อนบ้านนี้ อันนี้ลงมาตากแดดนะคะ ตากแดดขาโควิด เพิ่นว่าให้ตากแดด ทำให้เหงื่อออก แล้วก็อย่าให้เจ้าของเป็นหวัด อย่าให้เจ้าของเป็นไข้ ไข้สูง เจ็บหัว น้ำมูกไหล ไปตรวจโรงพยาบาลเลย ไปหาหมอเลย ไปตรวจสุขภาพตัวเองเลย ถ้ามีอาการ คลิปนี้ก็ ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ปรารถนาให้ทุกคนโชคดีปลอดภัยค่ะ ปราศจากอุบัติเหตุ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้ทุกคนแข็งแรง อยู่ดีสบาย กินข้าวแซ่บนอนหลับ นอนหลับฝันดีทุกคนนะคะ โชคดีจะเป็นของทุกท่านนะคะ โชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า